เมื่อเช้าเราออกไปเห็นรถใหญ่มา3 คันรถบัสรถอะไร3 คันมาจากที่ไหนบ้างวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันว่างไม่ใช่ว่างเพื่อเที่ยวเตร่เตร่เร่ร่อนนะ ว่างเพื่อศีลเพื่อธรรมให้มีบ้างนะมีตั้งแต่เรื่องกิเลสตัณหาเหยียบหัวคน แล้วดูแล้วเราสลดสังเวชนะ พอว่างนี่ว่างอะไรว่างเพื่อกิเลสนั้นไม่ได้ว่างเพื่อศีลเพื่อธรรมนะ เลอะเทอะมากเมืองไทยเราเวลานี้นะ เลอะเทอะจนจะดูไม่ได้นะ ตั้งเอาย่นกันเลยตั้งแต่วงรัฐบาลลงมาเลอะเทอะทั้งหมด พูดให้มันชัดเจนเอาธรรมจับสิไม่ได้หาเรื่องใส่ใครนี่นะ ทำเป็นธรรมชาติให้ความร่มเย็นแก่โลกมานานจากเท่าไหร่ไม่มีใครเหลียวแลนะและเรื่องของกิเลสตัณหาเรื่องตลบตะแลงนี่เก่งมากเนี่ยเอาออกแล้วเนี่ย ออกทั่วประเทศ เป็นบ้ากันเนี่ย โอ้ยมันน่าทุเรศนี่นะ ผู้ใหญ่เท่าไรยิ่งทำความชั่วช้าเสียหายมากกว่าผู้เล็กผู้น้อยนะแทนที่จะทำความดีความดีให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นสมเป็นผู้นำนำไปในหนังนรกอเวจีนำไปเพื่อความวุ่นวาย ฟังดูแล้วมันสลดสังเวชนะ นี่ฟังถ้าท่านทั้งหลายไม่เคยฟังเสียงธรรมฟังสนวันนี้นะ มีตั้งแต่เรื่องจุนจ้านจุนจ้านหาตั้งแต่เรื่องโลกเรื่องสงสารดีดนู้นดีดนี่ทะเยอทะยาน และสิ่งที่ได้มาก็คือความผิดหวังผิดหวัง นอนมือเกยหน้าผาก มันนอนไม่หลับ มันผิดหวังผิดหวัง เนี่ยเยอะนะเนี่ยเห็นไหมกิเลสต้มคนหลอกคนทำถ้าไม่ได้ต้มนะถ้าไม่ได้หลอกนะลองไปบังคับจิตกับจิตตภาวนาลองดูสิ เอาพุทโธเข้าสู่ใจสิไม่ต้องมากให้ท่านทั้งหลายดัดท่านทั้งหลายให้ดูผลของการปฏิบัติธรรมดัดกิเลสเป็นผลดีขึ้นมาอย่างไรบ้างให้รู้นะอันนี้มีแต่กิเลสดัดสันดานเราทำก็เลยแตกกระจัดกระจายไม่มีเหลือในชาวพุทธเรานะ แม้ที่สุดในวัดก็เหมือนกันวัดก็กลายเป็นส้วมเป็นฐานพระเณรกลายเป็นมูดเป็นคู่ไปหมดแล้วเวลานี้มีตั้งแต่ผ้าเหลืองคลุมศีรษะหัวโล้นหัวโล้นใครกวนโกนก็ได้โกนจนกระทั่งถึงกะโหลกศีรษะมันก็ได้ไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมที่ท่านสั่งสอนไว้ไม่เกิดประโยชน์นะ คัมภีร์ก็กี่คัมภีร์พระไตรปิฎกมีกี่ปิฎกแบกหามไปหลังหักก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่นำมาปฏิบัติให้ท่านทั้งหลายสนใจปฏิบัติธรรมบ้างนะโลกร้อนมากนะเวลานี้ การที่กล่าวตอนนี้เราไม่ได้ร้อนนะเรา ไม่มีคำว่าร้อนที่สอนเวลานี้ไม่ร้อนธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้ร้อนพระพุทธเจ้าสอนโลกพระองค์ไม่ได้ร้อนทั้งที่โลกร้อนเพื่อน้ำดับไฟสอนไปเป็นไปสาวกอะไรไม่ร้อนนี่ตัวเท่าหนูกับกันเราไม่ได้ร้อนนะ เราปฏิบัติตัวของเรามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนกระทั่งมัน จ้าขึ้นมาครอบโลกธาตุพูดให้ชัดๆจึงมามองเห็นนรกอเวจีกิเลสเผาหัวอกคนมันสลดสังเวชจึงเตือนบ้าง นี่พากันพินิจพิจารณานะอย่าเห่อเป็นบ้าหาอะไรกัน เห่อไม่หยุดไม่ถอยตายไม่เข็ดไม่หลาบมันคือกิเลสต้มสัตว์โลกนั่นแหละให้มาพิจารณาบ้างนะจะพากันเห่อนั่นเห่อนี้ไปที่ไหนเอากิเลสออกหน้าออกตาทำไม่มีเลยนะเวลานี้ทำหมอบอยู่ที่ไหนกับกิเลสเข้าไปตามเผาตามเผาทำจะไม่มีเหลือในบุคคลและไม่มีเหลือในวัดในวาในพระในเณรนะมีแต่กิเลสตีตลาดหมด วัดก็กลายเป็นส้วมเป็นฐานพระเณรกลายเป็นมูดเป็นคูถไปหมดแล้วเวลานี้กิเลสเข้าครองอยู่ในนั้นทำแตกกระจัดกระจายไปหมดหาที่ซุกซ่อนไม่ได้ละทำ ผู้มีธรรมก็ปฏิบัติลำบากนะถูกผู้เรื่องของกองทัพกิเลสเหยียบย่ำทำลายดูถูกเหยียดหยามกันใครไปปฏิบัติศีลธรรมเพื่อความดีงามดูถูกเหยียดหยามกันไอ้เรื่องกิเลสมันลากกันลงส้วมลงฐานนี่มันไม่ได้พูดนะ กิเลสนั่นลากคนลงส้วมลงฐานลากคนเข้าฟืนเข้าไฟให้ท่านทั้งหลายได้พากันพิจารณาบ้างนะ วันเสาร์วันที่ว่างว่างการงานภายนอกควรจะให้บำเพ็ญการงานภายในคือการบุญการกุศลจะไปเที่ยวเตะเตะเล่ร่อนไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรล่ะมันตื่นโลกกันอะไรนักหนาตื่นมากี่กายการควรจะรู้เนื้อรู้ตัวด้วยศีลด้วยธรรมกระตุกเตือนบ้างสินะนี่กำลังกระตุกเตือนท่านทั้งหลายทราบหรือยังเนี่ยที่สอนนี่เราไม่มีทุกข์ในหัวใจเรานะเราพูดให้ชัดๆเปิดให้โลกฟังเราจวนจะตายแล้วไม่กี่วันไม่กี่ปีกี่เดือนเราก็จะตายธรรมเหล่านี้บำเพ็ญมาแทบเป็นแทบตายจ้าขึ้นมาในหัวใจสมหวังแล้วนี่ที่ผู้ที่ร้อนร้อนอยู่เป็นจะเป็นจะตายเย็นก็เย็นบรมสุขเห็นกันอยู่ประจักษ์แจกกันบ้างให้ท่านทั้งหลายพิจารณานะการพูดเหล่านี้มัน นำธรรมมาโกหกนะ ถอดออกมาจากหัวใจมาสอนนี่คือผลในการปฏิบัติพุทธศาสนาเป็นผลอย่างดีอย่างนี้ผลแห่งการวิ่งตามกิเลสเป็นผลยังไงบ้างร้อนกันทั่วโลกสงสารไม่คิดกันบ้างเหรอ หูมีตามีใจมีทุกคนให้ไปคิดบ้างนะ เกิดขึ้นมาแล้วมีแต่วิ่งเต้นเพ่นกระโดดไปตามกิเลสตั้งแต่วันตื่นนอนจนกระทั่งหลับตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายหาสาระอะไรไม่ได้เลยเป็นยังไงมนุษย์เรา ว่าฉลาดมันฉลาดหรือมันโง่นะ หาสาระคืออะไรความดีงามจอมปราชญ์คือพระพุทธเจ้าสอนไว้เราเป็นชาวลูกชาวพุทธควรจะฟังเสียงอัดเสียงธรรมของจอมปราชญ์บ้างที่ ทรงบรมสุขไว้แล้วมาสอนพวกมหันตทุกข์คือพวกเราเนี่ยให้ยืดได้ก่อนท่านพอได้ มี สาระติดหัวใจบ้างอย่าเกิดมาเปล่าตายเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไรมันไม่เปล่านะไม่ทำดีมันก็ทำชั่วขนเอาแต่ความชั่วช้าลำโมกองทุกข์จึงเต็มโลกเต็มสงสารนะทางนวันนี้นะเห็นรถมาหลายคัน เราอดคิดมาได้นะมากันอะไรบ้างนี่นะ มาเพ่นเพ่นปันผ่านเที่ยวดูนั่นดูนี้ แล้วเข้าวัดเข้าวาบ้างหรือไม่เข้าวัดเข้าวามีความรู้สึกยังไงหรือเข้ามาวัดมาวาแล้วก็ดูพระองค์นี้ปฏิบัติยังไงยังไงบ้างไปดูพระนอกจากนั้นก็โยกโทษพระเฮ้ยพระเหลวแล้วแหละตัวเองเลวขนาดไหนไม่ดูตัวเองให้ดูตัวเองบ้างนะดูตัวเองแล้วดูพระมันจะได้ถ้อยได้ความดีดูแต่ภายนอกไม่ดูภายในไม่ดี ดูภายในหัวใจของตนซะก่อนแล้วดูภายนอกกระจายไปหมดเลย พากันท่านหลายจำมานะ วันนี้เอาธรรมะมาต้อนรับพี่น้องทั้งหลายที่มาจากทางไกลเห็นใจสงสารแนะนำสั่งสอนละให้ยุติแล้วหิวข้าวเดี๋ยวฆ่าคนได้นะอย่าว่าไม่บอก หิวข้าวมาฆ่าคนได้เราจะให้พรระงับความหิวเราจะไม่ได้ฆ่าคน ออกแล้วนี่ทั่วประเทศมันพูดเลยมันไม่มีความหมายอะไรเราไม่เห็นหนีอะไรกับโลกพูดได้ตลอด ให้พรให้โทษก็เคยให้กันมามากแล้วแล้วเกิดประโยชน์นี่จะให้พร นั่น ขาเหยียดแล้วนะปวดแล้ว ยังมาถึงไหนปวดขาแล้ว ที่เราพูดเราไปยกถึงเรื่องว่าจะจ้าง ศูนย์ดวงตาคือ
บุรีรัมย์ครับ
ว่า ที่ถึงโลกนะ
อ๋อพิษณุโลกครับ
เรามาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
คือใน เพชรบูรณ์ในย่านนี้เป็นย่านที่คนทุกข์ยากลำบากมาก
ครับ
เราเชื่อว่า อาจจะย่นเข้ามาหาเพชรบูรณ์ก็ได้นะ
แล้วแต่เพราะมันก็อยู่ในย่านเดียวกัน
ย่านคือย่านนี้
แต่ว่า
ในย่านเพชรบูรณ์นี่คนจนกอกมากทีเดียว มากกว่าทางพิษณุโลก
อยู่ที่หมอนะครับ
ฮะ
หมอเป็นสำคัญนะครับ
หมอมันไม่อะไรแล้วเราติดต่อพูดเข้าไปเขาจะติดต่อหามาคือยังไงก็ตามหมอต้องเป็นเครื่องประกัน ถ้าหมอไม่ครบเขาก็ไม่ให้ ต้องยันกันอย่างนั้นอย่างอุดรก็เหมือนกันเอาไปยันกันเลยชนะเราไม่ลืมแล้วไปผ่าตัดตานี่มาจากกรุงเทพวันที่30ตั้งเห็นไหมอ่ะ530ก็ไปผ่าตาพอกลับมาจากกรุงเทพมันเห็นตาสว่างสวัยเหมือนว่าได้ตาใหม่มา ตาใหม่มันจะเป็นตาเอกหรือตาใหญ่ หรือตาใหม่คือตาเอกแล้วเขาถือว่าพระเอกนางเอก พระเอกตาเดียวก็มีเนี่ยนางเอกตาเดียวก็มีถ้าว่าตาหนึ่งมันบอดแล้วเสร็จเลยนี่ เข้าใจไหมนี่ลืมแล้วนะพูดเรื่องอะไรอย่างนั้นแหละพูดว่านี่เราจะพูดแล้วมีอะไรต่อ
พอผ่าตัดตาแล้วเห็นชัดก็เลยไปโรงพยาบาล
นั่นแหละที่ไป โรงพยาบาลอุดรเลยเชิญ หมอและพยาบาลมาประชุมกันโดยด่วนเลยจ้ะ เหมือนว่าเราจะให้ <coughs> เครื่องมือแพทย์ ตาเราบอกนี่เลยก็พยายามหามาให้ครบเราบอกแล้วหมอที่จะมารักษา โรคตานี่นะจะครบไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ครบเพราะเครื่องมือไม่ค่อยมีหมอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมามีมากมาย แต่ถ้าในเครื่องมือมา ไม่เท่าไรแล้วเขายืนยันว่าแล้วยืนยันว่าจะครบอย่างนั้นนะเอาถ้างั้นเอาก็เลยเหมากันเลยทางนี้ก็เอาให้ครบทางนู้นหมอก็ให้ครบเขาก็ยันเลยว่าครบนั่นแหละจึงได้สมบูรณ์อันนี้ไปที่ไหนกันนี่ทาง <coughs> บุรีรัมย์เขาก็ยืนยันมาแล้วเวลานี้ยังไม่ครบแต่เขาพยายามจะหาหมอ ตานี่ให้ครบอย่างนั้นอันนี้ไปทางไหนก็เหมือนกันหมอต้องสำคัญมาก ยืนยันมาเลยหมอให้ครบ ว่า
เพชรบูรณ์นะ
เพชรบูรณ์นี่ก็หนหนึ่งแล้วนะ ชวนเขาไปหนหนึ่งแล้วนะ น่าจะได้เนาะ เครื่องมือตา
ครับ
ที่เพชรบูรณ์สัก10 ปีผ่านมาแล้วล่ะ หมออะไรที่ หมอจากอุดร เป็น หมอตาหมอผู้หญิง แล้วเขามานี่แล้วเขาจะย้ายไปเพชรบูรณ์เขาอยากได้เครื่องมือตาว่างั้นนะเรากำลังพิจารณากันแล้วพอดีเขาถูกย้ายไปไหน นี่ที่นี่ตานี่เลยล้มไปเลยนะถ้าเขาอยู่ที่นั่นจะได้ตาขึ้นมาแล้วเพราะเราเริ่มแล้วนะเริ่มจะหาเครื่องมือตาให้พอดีเขาถูกย้ายไปเมื่อเขาถูกย้ายไปแล้วเราก็เลยย้ายไปเลยกัน <laughs> คือย้ายจากจะให้เป็นไม่ให้ก็ได้ <laughs> เราก็เลยย้ายเหมือนกันนั่นเลยล้มที่คราวนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
ครับ
หรืออาจจากบุรีรัมย์แล้วอาจจะตั้งที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ
ถ้าออกทางพิษณุโลกนั่นย่านนี้คนทุกข์จนมากมายเรามาคิดถึงย่านนี้ย่านเพชรบูรณ์นี่ย่านนี้คนทุกข์มากมายเลยคิดว่าจะตั้งย่านเพชรบูรณ์ไปแล้วลามออกไปลามออกไป <coughs> คือต้องหาจุดจำเป็น คือจะ แต่ละแห่งละแห่งนะไม่ใช่สักแต่ว่าทำนะอย่างบุรีรัมย์นี่ก็เห็นว่าเป็นจุดสำคัญ <coughs> โคราชนู่นนะมานะ โคราชศรีสะเกษสุรินทร์อุบลนู่นกลับมาบุรีรัมย์หมด แล้วเอาตั้งศูนย์นี่แล้วเพราะศูนย์นี้เป็นจุดที่แย่งช่างกันดารมากที่สุดเลยนี่เราถึงจะตั้งแล้วนะเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วจึงเริ่มสั่งมาถึง6 ล้าน เท่าไรก็ตามถ้ามันจะเอาเราไม่เหมือนใครนะถ้าจะลงใจแล้วตูมเลย ถอนไม่ขึ้น เราพูดจริงๆหัวใจเราเป็นอย่างนั้นนะถ้าลงได้ลงตรงไหนแล้วถอนไม่ขึ้นเลยถ้าเหตุผลไม่เหนือนี่ตัวเองตั้งลงไปแล้วตัวเองก็ถอนตัวเองไม่ได้นะต้องให้เหตุผลเหนือนี่ถึงจะถอนได้และอย่างอื่นก็เหมือนกันถ้าตั้งไปแล้วถ้าเหตุผลไม่เหนือไม่ถอน นี่ก็ตั้งลงไปแล้วจะตั้ง ลงไปชลบุรีเอาให้ครบ มีตั้งโรงแรมอยู่ แล้วนั่งพิจารณาทางเพชรบูรณ์อีกอยู่ แล้วถ้าจะไปพิษณุโลกสักทีเดียวย่านนี้รู้สึกว่าลำบากมากอยู่เยอะคนเราเลยเอานี่ถึงยังไงพิษณุโลกหรือแถวนี้มันก็ต้องมาหากันได้เลยเอาจุดความจำเป็นมากกว่านี้เป็นจุดใหญ่แล้วพวกนั้นให้ค่อยไหลมาหากันก็ได้เป็นไงมีไหมเหตุผลมาพูดเนี่ย
มีเหตุผลเจ้าค่ะเพราะเพชรบูรณ์นี้มันเป็นเหมือนเมืองในหุบเขาค่ะ
เนี่ย นั่นแหละ
คือมันจะเดินทางลำบากหน่อยเขาก็มาสะดวกที่เพชรบูรณ์เจ้า
อะไร
เลยตั้งที่เพชรบูรณ์เลย
พิษณุโลกเพชรบูรณ์ใครสะดวกกว่า
ไม่แต่
เราคิดว่าเฮ้ย
ฮะ
เพชรบูรณ์มัน
โอ้โห
จะตั้งที่เพชรบูรณ์
ค่ะเพชรบูรณ์
เพราะเพชรบูรณ์ย่านแข้งกระดานมากด้านนี้นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เราตั้งจุดนี้ แล้วที่อื่นเขาอยากมาเขาก็มา
เจ้าค่ะ
ส่วนคนจำเป็นเขาต้องได้รับแน่นอน
เจ้าค่ะ
เราเลยคิดจะลงจุดนี้ให้ง่ายไว้ก่อนหากว่ามีโอกาสยังจะไปเพชรบูรณ์อยู่
เจ้าค่ะเป็นหลวงตาใช่ไหมแต่อย่างพิษณุโลกนะคะมันเป็นชุมทางภาคเหนือนะคะคือจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานก็ไปได้ เท่ากับมันมีสองจุด คือพิษณุโลกก็จำเป็นเหมือน
อันนี้เราก็ได้คิดแล้วพูดกันมาแล้วนะ
เจ้าค่ะ
คือจุดนั่นก็เป็นจุดจำเป็นอันหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แต่ที่ดูความจำเป็นของคนมากนี่
เพชรบูรณ์
ในย่านเพชรบูรณ์รู้สึกว่าลำบากมากกว่านั้นอีก
ใช่เจ้าค่ะ
เราเลยจะตั้งนี่ก่อนแล้วก็ลูกลามไป
เจ้าค่ะ
ถ้าเรายังไม่ตายนะจะไปหมดว่างั้นเถอะนะ
สา
คือลุกไปตามความจำเป็นโดยลำดับลำดาจะไปหมดอย่าว่าอะไรทั่วประเทศไทยนี่ ถ้าเรายังไม่ตายเอาจริงๆเราไม่ได้เหมือนใครนี่นะ การที่จะลงแต่ละจุดละจุดพิจารณาเรียบร้อยแล้วลง ลงลงไปงั้นนี่เอาดำก่อนต่อไปนี้จะเอาอีกละ กำลังเริ่มพิจารณา ทาง <coughs> ประเทศลาวก็ปล่อยไม่ได้นั่น นี่เรายังจะต้องติดตามอยู่ นี่ว่าหมอ ที่เลี้ยงจันทร์ยังไม่กลับมาเราจึงรอเราถามไปคนหนึ่งแล้ว นี่เราจะไปติดต่อทาง <coughs> นี่แหละ
ลาว
นี่ก็เพิ่งจ่ายไป13 ล้านแล้วเห็นไหมเอะอะ กา13 ล้านแล้วนั่นนะ มันยังไม่ครบเดี๋ยวจะต้องไป ถามทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยถ้าว่าหมอเป็นที่พอใจแล้วหมอก็จะครบแล้วนี่เราก็จะทุ่มใส่กันเลย เพราะประเทศเราประเทศทั้งประเทศนี่ ตาไม่มีจะทำไมนิ่ง แล้วนี่เราก็ไม่ปล่อยเพราะเราไป วางรากฐานไปแล้ว13 ล้านแล้วนะ อันนี้จากนั้นก็ไป บุรีรัมย์จากนั้นจะไปทางนู้น จะติดต่อกันไปเรื่อยๆแล้ว ไม่ขาดละระยะนี้ไปนะ เรื่องตานะเราจะติดต่อไปเรื่อยๆสั่งเรื่อยมาเรื่อยสั่งเรื่อยมาเรื่อย มันสงสารคนตาบอดนะ คืออวัยวะของเรานี่ตาเป็นสำคัญมากนะ ถึงจะว่าเสียแข้งเสียขาตายังดี ยังมีความหมายนะหูหนวกบ้างก็ตามแต่ตาพอตื่นขึ้นมาปั๊บมันจะมองไปเลยเดียวไปที่ไหนต้องเอาตาไป ตาไปดูอย่างเขามาท่องเที่ยวที่เรานี่เอาตาละมา เข้าใจไหมมันไม่เห็นคนตาบอดมาในรถเลย เห็นแต่คนตาดีตาใสยิ่งกว่าตาแมวมาเข้าใจไหมเนี่ยตาจึงเป็นของจำเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรบกพร่องก็ตามนะขอให้ตายังดีตื่นมาภาพดูแล้ว ยังมีความหมายพอตาบอดเส้นเดียวเอาขึ้นมานั่งบนกองเงินกองทองไม่มีความหมายใช่ไหมล่ะเนี่ยเอาจุดนี้นะ เราจึง ลงจุดนี้ก่อนนะ จากนั้นเราก็มายกข้อเปรียบเทียบ ไม่ไล่ตีลูกศิษย์ตีศาลาให้มันตาบอดทั้งหมดพวกนี้นะวะทีนี้เอาไม้ไล่ตีไล่กลับบ้านมันก็ชนนั่นชนนี่ด่าชนไปจนมาที่แตกเยี่ยวลาด เพราะมันไม่มีทางไปใช่ไหมล่ะตาบอดทางนี้จะฟังเสียงเปี้ยนุ่นเปี้ย ตีเรื่อยมามันกลัวตาย มันก็ไปก็ชนต้นไม้เนี่ยคนตาบอดเราได้เห็นท่านในศาลาเราดี เข้าใจป่ะล่ะนี่เรายกภาพพจน์ มาข้อเปรียบเทียบถูกไหมที่ว่าเนี่ย มันสำคัญมากนะตา ถ้ามันตาดีนี่ป้ายไปโวยความไม่ยังไม่ทันเนี่ยมันออกแล้ว เข้าใจเลยเนี่ยตาดีมันต่างกันนะกับตาบอดวิ่งชนนั่นชนนี่แล้วก็พอดีอย่างนี้เปี้ยดุนเปี้ยนี่ไม่มีทางออก ที่กับเบี้ยวออก เข้าใจ ที่กับเบี้ยวลาดออกเลยเต็มศาลาแล้ว นี่ข้อเปรียบเทียบผิดที่ถูกเอาพี่หน้าสินี่เราเห็นว่าตาเป็นสำคัญหมายอย่างนี้ อย่างนี้พูดอย่างนี้มันก็ออกทั่วโลก ออกทั่วโลกออกที่เหตุผลกลไกมีเข้าใจไหม มันจะได้ยินกันทั่วโลกจะได้ถือเป็นสำคัญเรื่องตา บอดก็บอดจะไม่คิดมันก็ไม่ก้าวหน้านะครับถ้าคิดแล้วมันก็มีทางที่จะคืบหน้าไป ไม่ว่าที่ไหนๆพอได้ข้อคิดไปแล้วอาจจะคิดกัน ผู้มีทุนมีร้อนมีแรง อาจจะปรึกษาหรือกันแล้วขยายงานผลประโยชน์เกี่ยวกับ เช่นตาเป็นต้นนี้ออกได้นั่นเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยเอาอยู่แล้วนะเนี่ย ยังไม่ถึงไหนละอันนี้ ตาขานี่มันไม่เห็นแต่มันก็อยากเหยียดที่ว่าไง ตามองดูเห็นขามันไม่เห็นแต่มันก็อยากเหยียดเพราะเหตุอะไรมันปวดขานั่นมันก็หาทางออกนี่เข้าใจ ก็มีแต่ละวันนี้แล้วมีอะไรอีกล่ะว่ามาต่อไปนี้จะไปธุระอยู่นั่นเนี่ย
ครับ ครับครับ
ไม่ใช่เล่นนะใกล้อยู่
ที่เขา
สงเคราะห์โลกฮะ
ถวายมา
ไหน
เนี่ยครับชื่อนางส
แล้วว่ามามีอะไรว่ามา
งมายาถวาย
ฮะ
1,000 บาทครับเขาขอเมตตาเขาอยู่สมุทรสาครนะครับ เขาเป็นมะเร็งที่กระดูกขอเมตตามาครับ
แล้วอะไรอยู่ล่ะว่ามา
มีมาเรื่อยๆครับ
ฮะ
อันนี้ก็ ญี่ปุ่นฮะ
ฮะ
ไดสุกะนาง กนก นางกรกนก แล้วก็เด็กหญิงอามิ อันนี้ก็ถวายมาเป็น เจดีย์วัดอโศก 1,000 บาทซื้อเครื่องมือรักษาเกี่ยวกับตา 1,000 บาท และบูชาธรรม 1,000 บาทครับ เดี๋ยวแยกไปวัดอโศกครับ
ใน 3,000 บาทเหรอ
ครับทั้งหมด 3,000 ในวัดอโศก
ใน 3,000 บาทยังบกพร่องอย่างนี้ยังทำไมไม่ให้อันนี้จะว่าอยู่นั่นแต่ปีไปก่อนวันนี้นะ <laughs> เอาละตอนนั้นวันนี้จะให้พร
หัวหน้ากอง500
เนอะ วันนี้จะไปไกลอยู่นาน
ครับ
เพราะ ดูคือเราไปที่ไหนเราดูบัญชีของเรา มีรายการ ตั้งแต่เดือนหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ไป ถ้าเช่นโรงพยาบาลยังไม่ถึงเดือน อะไรที่เลยเดือนไปแล้วที่ควรจะไปไป ถ้ายังไม่ถึงเดือนยังไม่ให้นะเป็นระยะเพราะเราสงเคราะห์มากต่อมากมันนับไม่ได้นะ ต้องจดเอาไว้อ่านดูรายการ <coughs> รายการไหนไปวันที่เท่าไรเดือนใดเดือนใดเลย รายการใดเป็นยังไงดูนี่แล้วก็ไปตามจุด <coughs> เช่นอย่างที่เราจะไปวันนี้รายการนี้ก็ ครบเดือนไปแล้ว เราจึงคิดว่าจะไปจ้ะ พวกนี้มีรายการกันไหมเนี่ย ถ้าจะถามถึงว่ารายการนอนก็มันเคยนอนจนชำนาญไม่ต้องจำเป็นต้องมีรายการแน่มันก็ไปนั้นอีกเสียเข้าใจไหมแต่ว่ารายการนอนล่ะว่าโอ้ยกำลังนอนจนชำนาญจะมีรายการอะไรเนี่ยเสียเวลาตูมเลยทีเดียวได้แน่มันก็ไปอย่างนั้นอีกเสีย เอาละให้นะให้พรไปแล้วมีอะไรอีกหรือไม่มีนะ เมื่อวานนี้ก็ไปเอ๊ะโรงพยาบาลอะไร เมื่อวานนี้ไปศรีวิไล
ศรีวิไล ให้เขา30,000
ไปศรีวิไลธรรมดาเราให้โรงพยาบาลโรงละ 20,000 20,000 เลย แต่ไปศรีวิไลเมื่อวานนี้ <coughs> ถามเขา ที่นี่มีคนไข้มาประมาณเท่าไหร่วันหนึ่งวันหนึ่ง เขาก็บอก100 กว่าเลยแล้วจ่าย ค่าอาหารค่าอะไรก็ดีสำหรับคนไข้ เดือนหนึ่งหมดประมาณเท่าไหร่ เขาบอกว่าเดือนหนึ่ง 30,000 ก็ว่ามาเนี่ยเขาจ่ายเพื่อคนไข้คนไข้ภาคอีสานไม่ได้เหมือนคนไข้ภาคอื่นนะภาคอีสานเป็นคนจนแต่ที่มีความจงเฉยเขาว่ามีน้ำใจภาคอีสานมีน้ำใจผู้กงกงไปกงมาอันนี้แหละมีคุณค่าในภาคอีสานคือน้ำใจเรื่องคนจนไม่มีใครเกินภาคอีสานนะแต่น้ำใจมันทัดทานกันไว้ได้ หนุนกันได้แล้วไปเมื่อวานนี้ โรงพยาบาลศรีวิไลการจ่าย สำหรับคนไข้เดือนหนึ่งหมดเท่าไหร่ 30,000 ก็ว่า ทีแรกเราก็ให้แล้ว 20,000 เราจะให้เสมอกันเพราะว่าเขาว่าเดือน 30,000 ชักยังไงไงนะเราเลยตั้งเป็นข้อตลกขึ้น พอเขาว่าเดือนละ30,000เอ๊ยยังไงนั่นนี่ เราก็มีรถคันเดียว นะว่าถ้าขายรถนี้แล้วเราก็จะไม่กลับบ้านขายรถนี้เอาเงินนี่ให้พวก คนไข้วะเราก็จะไม่กลับบ้านยังไงลองค้นดูที่ในกระเป๋าพอไถ่ถอนรถคันนี้ได้ไหมแล้วก็มันมีอยู่แล้วละพูดเฉยๆนั้นเอาลองค้นดูที่เงินเรามันจะพอมีไถ่ถอนรถคันนี้ได้ขี่กลับบ้านได้ไหมวะเขาก็ยกออกมาเลย ให้10,000ตกลงเป็น30,000กว่าบาทอย่างนั้นแล้ว ว่านี่ทางศรีวิไลให้30,000ไปละเราจะเตรียมไป สายแล้ว9 โมงกว่า ไปใกล้อยู่
แก้วกระแทมครับผม
ฮะ
แก้วกระแทม
เนี่ยมาอีกเนี่ย2 ตัวนี่นะ อ๋อ
วันนี้ทองไม่มีแล้วครับไม่ได้ครับ
ฮะ ไม่มีก็ไม่เอา ทางโน้นเด็ดทางนี้ก็เด็ดเข้าใจไหมทางโน้นอ่อนทางนี้ก็อ่อนมันต้องสู้กันอย่างนั้นเลย มันจะใช้มันได้ทุกวันทุกวันไม่ใช่น้ำมหาสมุทรทะเลจะได้มาจากไหน มันก็มีบ้างขาดบ้างไปธรรมดานี่ไม่ใช่ใจคอยเอาคอยเอามันเกินเหตุเกินผล ใช่ไหมปัก
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่อย่างไงก็มันเป็นอย่างนั้นแล้วพูดตามเหตุตามผล ที่เตรียมตัวนี้ก็ไป จะไปใกล้อยู่วันนี้ อันนี้ก็คนจน เพชรบูรณ์ใกล้อยู่นะ เพชรบูรณ์นี้จากหล่มสักไปเพชรบูรณ์ประมาณสัก40 กิโล นี่ยังไงนะ
ครับ
จากหล่มสักไปเพชรบูรณ์ก็ว่า40 กิโล เราเคยไป วันนี้มันจะค่ำเกินไป สมมติว่าเราจะไปหล่มสักวันนี้ เลยจากด่านนี้ไปแล้วไปหล่มสักมันค่ำถ้าวันไหนเราจะไปนู้นเราต้องเตรียม พร้อมปุ๊บปั๊บไปเลย ทันเวลาไม่ค่ำ วันนี้เราไม่ตั้งท่าตั้งทางอะไร ก็คงไม่ไปละ มันจะถามบางทีอาจจะให้เขาถามทางโทรศัพท์ก็ได้
ครับครับ
เกี่ยวกับเรื่อง ภาษา ที่เราจะ
ครับครับ
ตั้งบุรีรัมย์แล้วก็ จะไปตั้งเพชรบูรณ์อีกที
ครับผม
ตั้งขยายออกไปขยายออกไปเลย เอาล่ะเป็นไปละ เอาออกได้แล้วออกได้แล้วไปแล้ว